หลายๆ คนมีปัญหาผมร่วง แล้วเจอโทบี้ฮอสเทลตัวเนี้ยผ่านตาบ่อยมาก แต่ก็ยังลังเลอยู่เลย แม้ว่าทางแม่ค้าเนี่ยจะส่งรีวิวให้ดูเยอะมาก แล้วรีวิวที่ส่งให้ดูเนี่ยเป็นรีวิวจากลูกค้าที่ทานแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ รวมไปถึงตัวแม่ค้าเอง อันนี้ก็คือลูกผมไรผมขึ้นเยอะมากค่ะ เห็นขนาดนั้นแล้วก็ยังลังเลอยู่ จะอธิบายว่าทำไมรีวิวถึงเยอะ แล้วหลายๆ คนกินแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลง เอาข้างกระปุกให้ดูเลย ดูที่สารสกัดเป็นอันดับแรกเวลาจะทานอาหารเสริมนี่เราใส่สารสกัดจากหญ้าหางม้าเยอะมาก เข้มข้นเต็มโดสถึง 354 มิลลิกรัมเลย ที่ทางแบรนด์เลือกใช้สารสกัดจากหญ้าหางม้าเป็นหลักเนี่ยเพราะเขาเป็นสมุนไพรค่ะทุกคน ซึ่งเป็นการฟื้นฟูด้วยวิธีธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งยา เพราะว่าบางทีการใช้ยาพวกไมน็อกซิดิล ฟิเนสเตอไรด์อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงระยะยาวได้ แต่ตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรเป็นวิธีการฟื้นฟูจากธรรมชาติจึงไม่ตกค้างในร่างกายค่ะ ซึ่งหญ้าหางม้าเนี่ยเขากำลังนิยมกันมากๆเลยทั้งในยุโรปและอเมริกา เขาเอามาสกัดเป็นอาหารเสริมอะค่ะ เพราะว่าเขามีศักยภาพสูงมากในเรื่องของการช่วยลดผมร่วงเร่งผมเกิดใหม่เร่งผมยาว มากไปกว่านั้นเนี่ยยังช่วยฟื้นฟูบำรุงลดอาการบวมน้ำบำรุงข้อกระดูก ซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณ108อย่างแท้จริงค่ะ มากไปกว่าหญ้าหางม้าแล้วเนี่ยเรายังเติมพวกวิตามิน B3 B7 ยีสต์เบต้ากลูแคนนะคะเข้าไปด้วยเพื่อฟื้นฟูและบำรุงเส้นผมหนังศีรษะแบบตรงจุด จึงไม่แปลกเลยที่รีวิวเราจะเยอะแล้วคนที่ทานน่ะเขาทานไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่อยากให้ลองเปิดใจจริง ๆ ค่ะ แล้วคุณจะรักน้องโทบี้ฮอสเทลทานได้เลยวันละ 1-2 เม็ดนะคะ 1 กระปุก 290 จ้า